หลังจากลองกับโน้ตบุ๊กไปแล้วก็โอเคนะครับ คราวนี้ผมอยากจะลองกับมือถือดูบ้างว่ามันยังไง แต่มือถือก็ไม่ผมก็ไม่ชัวร์100%นะ เพราะว่าแต่ละรุ่นมันก็ อาจจะมีอะไรไม่เหมือนกันสักไม่เหมือนกันนะครับ แล้วตัวนี้ผมตอนแรกผมไม่ได้ตั้งใจจะใช้กับมือถือแล้วผมอาจจะเอามาใช้กับ คอมไอ้โน้ตบุ๊กผมมาดูนะครับ ตัวนี้ผมจะมีมือถือที่เป็น OTG นะครับ ผมจะมี OTG แล้วก็ตัวแฟลชไดรฟ์ลองเสียบดู ต้องดูนะครับว่าดีแฟลชไดรฟ์บางรุ่นมันก็ไม่รับ ขึ้นมานะครับ ไม่รู้สังเกตเห็นเปล่ามันจะขึ้นมาปุ๊บ มันจะเจอนะครับ เจออุปกรณ์อยู่ เจออุปกรณ์ที่เป็น SanDisk ตัวนี้อยู่ นะครับ ดูได้ ดูไฟล์ได้นะครับคราวนี้ คือถ้าแต่ว่าให้ดูว่ามือถือตัวนี้รองรับ OTG นะ แต่มันจะรองรับไอ้ตัวนี้เปล่า อันนี้ผมก็ไม่สามารถบอกได้นะครับ คราวนี้ตัวนี้ผมลองเสียบดูนะครับ หรือต้องตั้งค่านี้หรือเปล่าเนี่ยไม่รู้นะครับเดี๋ยวต้องลองดูก่อนนะครับเพราะผมก็ไม่เคยใช้ตัวนี้ ป๊าบเขาให้ ไม่หือไม่อือนะครับปึ๊บเสียบแล้วไม่หือไม่อือ น่าจะไม่รองรับนะครับ ไม่รองรับเนาะ ไม่ขึ้นอะไรมาเลยนะครับปึ๊บลองดูช่องอื่นดู ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอเคนะครับขอให้ดูอย่างว่ามัน ไม่ขึ้นนะสำหรับตัว Redmi Note 9 นะครับ แต่ตัวอื่นอาจต้องรออีกทีเพราะว่าผมมีตัว Type C อันเดียว คลิปนี้ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel และแฟนเพจน้าจุ๋ย Photo ด้วยนะครับสำหรับถ้าผมวันไหนผมมี PD ผมหาซื้อ PD ได้แล้วผมจะมาลองอีกทีนะคลิปนี้ก็ลงแค่นี้สวัสดีครับผม